เออแม่ คนนี้ใครอะ ญาติมึง แล้วใครอะ ก็บอกว่าญาติมึงไง เออนั่นญาติมึง นี่จำป้าไม่ได้เหรอฮะ หลานรักจำไม่ได้เหรอ ป้าเนี่ยเป็นคนล้างตูดมึงตั้งแต่เด็กๆเลยนะ <laughs> จำไม่ได้เหรอลูก แถมยังล้างขี้ล้างเยี่ยว Stop stop หยุดครับ หยุดพอได้แล้วครับ <laughs> อายเหรอจ๊ะไม่ต้องอายหรอกนะกูใส่รูปพุงมึงตั้งแต่เด็กๆ <laughs> มึงรู้ไหมว่ากูเจอใครมาฮะ มึงรู้ไหมว่ากูเจอใคร เออ มึงเอาดีๆ เอาดีๆ ฮะ ใคร มึงรู้ไหมว่ากูเจอใคร ใคร มึงรู้ไหมว่ากูเจอใคร กูไม่เล่น มึง กูไม่เล่น คือกูเนี่ยเล่นไปอีนี่ มึงรู้ไหมว่าวันนี้กูเจอใคร ใคร ก็อีแน็กไง มึงจะตะคอกทำไม มันมองหน้ากูอย่างเงี้ย คืออะไร เออถ้ากูเจอมันนะ ถ้ากูเจอมันอีกรอบหนึ่งนะกูจะ มึง
Así que trépate, actívate, acicálate, que te quiero ver, te paso a recoger. Está con mi mujer, está con mi mujer, está con mi mujer, esta noche la pasamos bien. Conmigo no te quieren ver.
เด็กโง่ เอามึงจะไปแล้วเหรอ ฮะ มึงจะไปแล้วเหรอ ฮะ มึง เอ๊ะเดี๋ยว นี่มึง เฮ้ย ไปแล้วเหรอ มึงจะไปแล้วจริงไหมเนี่ย ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย ไม่คือเพิ่งคุยกันแป๊บเดียวเอง เออใช่อยู่ด้วยกันก่อนสิ เนี่ยส่งมาเนี่ย <laughs> อะไรวะ <laughs> อย่าเพิ่งไป อยู่ด้วยกันก่อน
My first follower thinking I forgot him.
Thank you for being here.
ตานาตานะตาตานาตานาตาโนตาตาตาโนตาโนตานินินินานินาตาโนเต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  Parute, purutarute.
Ba, ba, Ballerina cappuccina, mi, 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 aspore pare te secare puccileibe, povere pare te pere secato plano ruccioleibe, povere spare schero rosso la la ruscioleibe, povere pare core vesse cale le sciomeibe, pato caro spero ci amo e to keibe, pomma de hea indo oe mi to he.
อีลาลาลูลา ลาลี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 ลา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  ลา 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 ลาลีลาลีลาลีลา ลา ลา
อันนี้ตลกมากเลย มึงดูนี่สิ
อะไรอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอขอดูหน่อย
ตลกไหม
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ไม่ได้ผู้สาวอ่ะ ปึ้ง
คำสัน ปึ้ง เป็นอะไรเนี่ย ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งอยู่นั่นแหละ
แม่ไม่รู้จักเหรอ
อะไรปึ้ง ปึ้ง กูจะไปรู้จักอะไรล่ะ
เพียงวิบ
ปึ้ง ปึ้ง สบู่ครีมกูหกหมดเลยเนี่ย เห็นไหมล่ะ มัวแต่ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งอะ รู้ไหมว่าของพวกนี้มันแพงแค่ไหน อีเด็กชั่ว โอ้ย ช่วงนี้มันจะมีโปรโมชั่นอะไรให้ซื้อไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับทุกคน ทุกคนรู้ไหมถ้าเราช็อปสินค้าในแอปพลิเคชันวัตสันออนไลน์ ของแท้และราคาคุ้มมากๆ มีโปรคุ้มทุกเดือน แถมส่งไววันเดียวได้ของ ถ้าใครอยากได้แบบด่วนจี๋ กด Click and Collect Express และไปรับที่หน้าสาขาได้เลยใน 2 ชั่วโมง แพ็คของดีมาก
มาส่งของครับ ฮะ ขอบคุณนะคะ
โห แพ็คมาดีมาก
ขอคนเติมไฟค่ะ รับสมัครคนเติมไฟค่ะ คนเติมไฟค่ะ รับเติมไฟไหมคะ
ขอคนรับสมัครเติมไฟจ้า
เรา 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 เราเอง เรา เราเอง
เติมไฟ
เรา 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 เราเอง
เติมไฟ
หาคนเติมไฟ หาคนเติมไฟ
เติมไฟ
ห้องเราห้ามพูดเรื่องอื่นนะ พูดได้แต่เรื่องไฟนะ พูดได้แค่เรื่องเติมไฟเท่านั้นนะ เข้าใจไหม
ตรงตรง อีเด็ก
เติมไฟค่ะ เติมไฟค่ะ เติมไฟได้หรือเปล่า
เติมไฟอะไรมึง ฮะ มึงเติมอะไร ไฟอะไร อีเด็กโง่
โทษค่ะ โทษค่ะ โทษค่ะ
ครับผม
คือว่าดิฉันอยากจะไปแถวที่พิรุณซอย 4 69 ค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะไปอย่างไร ก็ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าต้องไปยังไง ซอยรังหิต ซอยสวนสัตว์ ซอยที่มีควายเยอะๆ อะค่ะ
แถวบ้านผมเลย
โอ้ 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 เหรอคะ โอ้ ช่วยบอกทางหน่อยได้ไหมคะว่าต้องไปยังไง ดิฉันไม่รู้อะค่ะ
อ๋อ ก็ง่ายๆ ครับพี่ ก็พี่ก็ 私が歩いて降りていきますよね。それからこれをちょっと動かして、それでまた歩いていきます。それからここら辺まで歩いていって、バンボンラーチニーナト通りの44番のところでタクシーを呼びます。それでます。そこで左に曲がって、左に曲がったら今度は右に曲がります。
คนไทยเหรอ
でも大体45から6キロメートルくらい。結局のところそんなに難しいことじゃないんですよ。
แบมือมา
โอเค โอ๊ย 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 เจ็บ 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 โอ๊ย เจ็บมากเลยค่ะ
แบมือค่ะ แบมือ ทำดีๆ
หนูเจ็บค่ะ โอ๊ย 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 โอ๊ย
ไป โอ๊ย ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมา ขึ้นมาเลยนะ
ใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ย ลุกขึ้นมา อีเด็กนี่
กูใจเย็น
ลุกขึ้นมา
เอามือมาค่ะ